สื่อประจำทำเนียบก็ตั้งฉายาเก่งจริงๆในทุกๆปีนะคะมีแง่มุมให้ได้คิดแต่ตัวรัฐมนตรีเขาจะแฮปปี้กันหรือเปล่านะคะติดตามกับคุณอัชราโพสีค่ะรายงานสดเข้ามาจากทำเนียบรัฐบาลเชิญค่ะ
ค่ะรัฐมนตรีหลายคนนะคะก็พร้อมที่จะนำฉายานะคะไปพิจารณารวมไปถึงการปรับปรุงการทำงานนะคะขณะที่นายกรัฐมนตรีบอกว่าไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเป็นธรรมดาของสื่ออยู่แล้วค่ะที่จะมีการตั้งฉายาทุกปีอยู่แล้วค่ะ นายกรัฐมนตรีเข้าประชุมคณะรัฐมนตรีเวลา สิบนาฬิกานะคะซึ่งนักข่าวก็พยายามที่จะถามถึงฉายารัฐบาลแกงส้มผลักรวมนะคะและฉายานายกเซลแมนสแตนชินโดยนายกบอกว่าไม่มีอะไรนะคะเพราะเข้าใจว่ามีการตั้งฉายาทุกปีอยู่แล้วค่ะแต่ว่านายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ที่ได้ฉายารองกองค่ะได้ขอบคุณนักข่าวที่ให้กำลังใจในการทำงานเพราะมองว่าเป็นกระจกสะท้อนปรับปรุงให้ตัวเองทำงานให้ดีขึ้นทั้งนี้จะต้องไปตรวจสอบตัวเองค่ะว่าต้องไปนั่งคิดค่ะว่ากองอะไรไว้บ้างความหมายคืออะไรอันไหนที่ตรงก็รับไปจัดการอันไหนที่ไม่ตรงก็เป็นข้อที่พึงสังวรเอาไว้ค่ะว่าอย่างน้อยก็ยังมีบางส่วน นะคะขณะที่นายชัยนายชาดาไทยเศรษฐ์นะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยถึงกลับร้องเพลงหัวใจระเหี่ยนะคะเมื่อถามถึงฉายามาเฟียระเหี่ยใจนะคะพร้อมบอกว่าเป็นธรรมดาเป็นเรื่องหยอกล้อกันไม่ถือสาอะไรถือเป็นเรื่องสนุกสนานค่ะ นายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม กล่าวถึงฉายาพลิกทีนสู่ดาวจะว่าตั้งอะไรให้ก็ดีทั้งนั้นนะคะเพราะว่าเคารพในวิจารณญาณของสื่อมวลชนพร้อมขอบคุณสื่อที่ตั้งฉายาให้ค่ะขณะที่นายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกมองการตั้งฉายาเป็นเรื่องธรรมดาค่ะหวังผลคำตอบและก็ขอใช้วิจารณญาณที่ดีด้วยนะคะส่วนประเด็นของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีจะกระทบกับเสถียรภาพรัฐบาลหรือไม่นายสมศักดิ์ก็บอกนะคะว่าไม่กระทบค่ะเพราะว่าเงื่อนไขของกฎหมายและระเบียบราชทัณฑ์มีความชัดเจนถ้าปฏิบัติตามแนวทางและกรอบของกฎหมายขณะที่มีการเคลื่อนไหวทั้งในและนอกสภานายสมศักดิ์บอกว่าเกิดจากคำตอบของหน่วยงานทั้งหลายที่ตอบได้ไม่เคลียร์ไม่กล้าตอบค่ะเพราะว่าไม่รู้ระเบียบกฎเกณฑ์อย่างแท้จริงไม่ได้ทำการบ้านทำงานเช้าชามเย็นชามก็จะเป็นแบบที่เห็นนี้นะคะแล้วก็บอกว่าไม่ต้องกังวลค่ะว่าเรื่องนี้จะถูกโยงถึงนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกที่จะเดินตามรอยนายทักษิณเพราะทุกอย่างเป็นไปตามกฎเกณฑ์อยู่แล้วค่ะ
ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่ามันเป็นไปตามระเบียบกฎเกณฑ์ ถ้าทำตามกฎเกณฑ์ไม่มีปัญหา แล้วก็ไม่มีใครมาโต้มาเถียงได้ด้วยนะครับ แต่ว่าถ้า หากว่าเราได้คนทำงานที่ไม่ได้ มีความละเอียดอ่อนหรือเข้าใจข้อระเบียบกฎเกณฑ์อย่างแท้จริง มันก็จะเป็นปัญหาอย่างนี้นะครับ ไม่ได้ชี้แจงก็ทำความเข้าใจให้ดีทำงานให้ได้นะครับไม่ใช่กึกงักอยู่นะฮะถ้าทำโดยที่ ไม่เต็มใจทำหรือว่าทำอย่างไม่เข้าใจหรือว่าไม่ จริงใจกับการแก้ปัญหามันก็เกิดปัญหา กับเขาไม่ได้ทำการบ้านให้ดีไง ผมก็พูดชัดเจนแล้วไง นะก็ถ้าไม่รู้ไม่จริงไม่เข้าใจมันก็กลัวกลัวแล้วก็ไม่กล้าทำอะไรมันก็กลายเป็นเรื่องนะฮะ โปรดทำความเข้าใจให้ถ่องแท้แล้วก็เดินหน้าต่อไปมันจะจบขอบคุณครับ
สำหรับวาระการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้นายกก็น่าจะได้เน้นย้ำกับรัฐมนตรีทุกคนถึงการเข้าไปช่วยเหลือประชาชนในที่พื้นที่อุทกภัยในภาคใต้นะคะพร้อมกับเตรียมมาตรการต่างๆไว้รองรับรวมถึงอนุมัติมาตรการต่างๆของแต่ละกระทรวงสำหรับเป็นของขวัญวันขึ้นปีใหม่ให้กับประชาชนค่ะ ค่ะและหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีเสร็จสิ้นลงแล้วนะคะนายกรัฐมนตรีก็มีกำหนดการที่จะไปมอบนโยบายยาเสพติดนะคะหลังจากมอบนโยบายยาเสพติดเสร็จแล้วก็จะลงพื้นที่จังหวัดนราธิวาสนะคะเพื่อที่จะไปดูในเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมค่ะจากนั้นจะเดินทางไปที่จังหวัดภูเก็ตเพื่อที่จะพบแล้วก็หารือกับนายกรัฐมนตรีมาเลเซียค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ